พูดถึงฮวงจุ้ย ในมุมมองของเราอะนะ ก็คือว่า คือเมื่อวันก่อนน่ะ เราก็ น้ำมันท่วมเข้ามาในบ้านอะนะ แล้วก็ <coughs> คือน้ำฝนมันตกหนักอะแล้วน้ำมันก็ท่วมเข้ามาในบ้านก็คือว่า มันเข้ามาตรง ร่องที่เขาเจาะให้ท่อซิงค์มันระบายน้ำออกไปนะ มันจะเข้ามาตรงซอกตรงระหว่างท่อซิงค์กับผนังบ้านน่ะ มันจะมีรูอยู่เรายังไม่ได้เอาปูนไป อุด แล้วเราก็มันก็จะมีตู้อะตั้งอยู่ตรงนั้น แล้วตู้มันเป็นตู้ไม้ แล้วเราก็เกรงว่า น้ำมันจะมาโดนตู้ เราก็เลยเลื่อนตู้ <coughs> เลื่อนตู้มาไว้ที่อื่นอะนะ <coughs> แล้วเวลาเราเลื่อนตู้เนี่ย เวลาเราจัดของในบ้านน่ะ เราก็ค่อนข้างมีความเชื่อเรื่อง ฮวงจุ้ยนะ ก็เราก็เวลาเลื่อนมาแล้วเราสังเกตอะ ถ้าเราจัดของไปไว้ที่ไหนอะ แล้วเราก็มักจะสังเกตว่าเฮ้ยชีวิตเราอะมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงไปในทางที่ดีขึ้นหรือทางที่มันแย่ลง เราก็มักจะสังเกตอยู่อะ แล้วเราก็เหมือนกับว่า บางทีอะเรารู้สึกว่าถ้าจะเชื่ออะไรอะ มันไม่ควรจะเชื่อจน วิตก เชื่อจนรู้สึกว่าเกิดความวิตกกังวลเชื่ออย่าไม่ควรจะเชื่อจนเป็นทุกข์อะ อืม เราก็ดันแบบว่าคือพอเราเลื่อนเสร็จอะนะมันก็ดันมีเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ เราก็เลยไปคิดว่า คิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันเกี่ยวกับเราย้ายตู้หรือเปล่า แล้วเราก็ย้ายเราก็เลยเลื่อนไปที่นู่นที่นี่เลยนะหลายที่เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาคิดในใจว่าเฮ้ย ถ้าเราจะทำอย่างงี้ต่อไปอะเราจะเป็นทุกข์ มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเลย คือถ้าเราเชื่อแล้วมันทำให้เราเป็นทุกข์อะ คือมันก็เป็นการเชื่อที่มันไม่ค่อนข้างจะไม่มีเหตุผลอะนะ คือเราคิดว่ามันเชื่อเรื่องอะไรมันก็แล้วแต่ละบุคคลใช่ไหมความเชื่อมันก็แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละบุคคล เพียงแต่ว่าถ้าจะเชื่ออะไรเนี่ยมันควรจะเชื่อด้วยเหตุผลน่ะ ถ้า เชื่อสิ่งไหนแล้วทำให้เราเป็นทุกข์อะ เราว่าอันนั้นเป็นความเชื่อที่ ควรจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ก็เราก็เลย คือเราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราแบบว่าไปเชื่อว่า เนี่ยวางตู้ตรงนี้แล้วมันจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ย้ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะย้ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ ย้ายตามฮวงจุ้ยที่เราคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้รู้คือเราไม่ได้ศึกษาวิชาฮวงจุ้ยอะไรหรอกเราก็ไม่ได้รู้เรื่องฮวงจุ้ยหรอกเพียงแต่ว่าเวลาเราจัดของแล้วคือถ้ามัน จัดไปไว้มุมนี้แล้วมันเฮ้ยมันมีเรื่องที่ดีหรือไม่ดีเข้ามาเนี่ยเราก็มักจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะฮวงจุ้ย เออแต่ว่าบางทีอะเราแบบ เราจัดไปแล้วอะ คือเราจัดไปแล้วเราคิดว่ามุมเนี้ยมันสะดวกสำหรับเรา แล้วเราก็ดันมามันมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจแล้วเราก็คิดว่าเราควรจะย้ายไหมแต่พอย้ายไปมุมอื่นน่ะมันก็ไม่มีมุมไหนที่มันสะดวกสำหรับเราเลยในการใช้อะนะคือย้ายไปมุมนี้มันก็ไม่ได้สะดวกเลยมันก็ไม่ได้แบบว่า เหมือนว่ามันก็ไม่ได้เข้าที่มันไม่ได้เหมาะสมในการที่จะย้ายไปจุดอื่นอะนะ ซึ่งบางจุดนี่เราคิดว่ามันเหมาะสมที่เราอยากจะให้มันอยู่จุดเนี้ยคือสิ่งของในบ้านอะบางทีมันก็เหมาะสมที่จะวางที่จุดแต่ละจุดของมันอะนะบางจุดบางสิ่งของบางอย่างมันก็เหมาะสมที่จะวางตรงจุดนี้ตามการใช้งานที่สะดวกสบายอย่างเงี้ยถ้าเรามัวแต่ไปคำนึงถึงฮวงจุ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราไปวางในจุดที่มันเราใช้งานไม่สะดวกอะ หรือว่าเรามองแล้วมันไม่สบายตาแล้วเหมือนกับว่าวางบางจุดที่มันทำให้บ้านแคบลงไม่ได้แบบเดินสบายหรือไม่ได้โล่งกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เราคิดว่ามันก็ไม่ควรจะคำนึงถึงฮวงจุ้ยมากเกินไปอะเราว่านะควรจะคำนึงถึงอันดับแรกคือหลักเหตุผลแล้วก็วางในจุดที่เราคิดว่าเราใช้งาน แล้วสะดวกสบายอะ ถ้าตรงจุดไหนที่เราวางแล้วเรารู้สึกสบายเนี่ย มันก็เราก็คิดว่าควรจะวางตรงนั้นเราก็เลยไปวางในจุดที่ไปเลื่อนตู้ไปไว้ในจุดที่เราคิดว่าเฮ้ย เราสะดวกสบายในจุดเนี้ย สะดวกสบายที่จะใช้งานในจุดนี้เราก็วางแล้วเราก็กลับมาคิดว่า คือถึงวางณจุดนี้แล้วฮวงจุ้ยจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ คิดว่าเออก็ช่างแล้วกันช่างมันแล้วกันเพราะว่า เราคิดว่าเราสบายใจณตรงนี้ แล้วเราก็มาคิดอีกมุมนึงว่าเราก็ จะเชื่ออะไรเนี่ยคือบางทีมันก็ไม่ควรลบหลู่หรอกนะแต่ว่ามันก็ไม่ควรจะเชื่อ 100% คือมัน คือมันควรถ้ามันจะเชื่อมันก็ต้องเชื่อด้วยเหตุผลเอาเหตุผลมาประกอบ อย่างเช่นเนี่ย เราคิดว่าถ้าเราจัดฮวงจุ้ยสมมติว่าเราจัดฮวงจุ้ยไว้ดีเลยนะแต่ว่า เราอะ สมมติว่าเราจัดฮวงจุ้ย ไว้ดีแต่ว่าเราไม่ทำงานทำการ ไม่ทำความดีอย่างเงี้ย แล้วมันจะร่ำรวยได้ยังไงถ้าเราไม่ทำเหตุให้มันเกิดผลแบบนั้นน่ะเราก็สมมติว่าเราจัดฮวงจุ้ยดีแล้วแล้วเราก็มานั่งอยู่เฉยๆรอ นั่งรอ ความร่ำรวย นั่งรออย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้อะ มันก็ต้องควรที่จะทำให้เกิดผลด้วย ใช่ไหม คือมันก็ไม่ควรลบหลู่ แต่ว่ามันก็อย่าไปเชื่อ 100% น่ะ เราควรจะทำเหตุให้มันเกิดผล อย่างเช่น ถ้าเราทำขยันทำงานเนี่ย โอกาสที่มันจะร่ำรวยมันก็มีโอกาสใช่ไหม หรือไม่ก็เราก็ต้องทำความดีอะ ถึงเราคิดว่าเราเชื่อว่าทำความดีอะ ยังไงต่อไปภายภาคหน้าชีวิตมันก็ต้องดี ถ้าเราละความชั่วทำแต่ความดี ยังไงอะมันก็เราคิดเราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะ ยังไงก็มันก็จะไม่มีผลที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรา เพราะว่าเราไม่ได้ทำกรรมไม่ดีเลย แต่ถ้าเราทำแต่กรรมดี มันก็จะยังไงมันก็ต้องมีกรรมดีเข้ามาในชีวิตเราสักวันหนึ่งแหละ เพราะฉะนั้นนะ เราว่านะ มันอยู่ที่การกระทำเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย การกระทำเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ถ้าเราทำดี ที่เขาบอกว่าทำดีย่อมได้ดีอะ แล้วถ้าเราละชั่วทำดี โอกาสที่มันจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรา มันก็จะน้อยมาก น้อยลง และโอกาสที่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรามันก็มากขึ้น เพราะเราทำความดีไว้ เพราะฉะนั้นน่ะ บางทีอะ เราก็เลยคิดในใจว่า เราก็เลยไปจัดตู้วางไว้ตรงนั้นแหละ แล้วเราก็คิดในใจว่าฮวงจุ้ย เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ย เราก็ไม่รู้ว่าวางต้องวางตรงจุดไหนนะแต่ถ้าเราคิดว่าวาง เราก็เลยวางตรงจุดที่เราสะดวกที่จะใช้ วางตู้ตรงนั้นแหละ แล้วเราก็คิดในใจว่าถ้าเราสะดวกที่จะใช้สบายใจ เราก็วางตรงนี้ แล้วเราก็คิดในใจว่า งั้นเราก็ทำความดีไปแล้วกัน ถ้าเราคิดว่า เฮ้ย ถ้าตรงนี้มันเกิดฮวงจุ้ยมันไม่โอขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราทำความดีทำอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เราละความชั่วเราทำแต่ความดีอะ ยังไงอะ มันโอกาสที่จะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรามันก็น้อยลง โอกาสที่มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตเรามันก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็บางทีอะเราก็ไม่ควรลบหลู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเราก็ควรจะต้องหมั่นสร้างกรรมดีไว้นะ เพื่อเป็นเกราะป้องกันเราให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ